Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องคนเพิ่งเรียนจบใหม่ปรับตัวยังไงดีนะครับต้องบอกก่อนว่านี่เป็นหนึ่งในคำถามสุดฮิตในเพจของ Mission To The Moon เลยนะครับแล้วก็หลังวันนี้ก็รู้สึกว่ามีคนยิ่งถามเข้ามาเยอะหนักขึ้นไปอีกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ปีนี้ต้องยอมรับจริงๆว่างานค่อนข้างจะหายากนะครับก็ รู้สึกต้องบอกว่าเอาใจช่วยนะครับน้องๆที่เพิ่งจบมากๆนะฮะส่วนตัวผมเองเนี่ยจบมานานมากแล้วนะครับแต่ก็ยังคงมี เรียกว่ามีเรื่องราวที่ได้เรียนรู้นะครับแล้วก็สิ่งที่แบบชอบและไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยในในตอนที่เริ่มทำงานแรกๆนะครับก็เลยเป็นหัวข้อ ในวันนี้ว่าถ้าเกิดว่าเพิ่งจบใหม่เนี่ยจะปรับตัวยังไงดีเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าตอนที่เรียนจบมาใหม่เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนสถานที่อะครับจาก มัธยมมามหาวิทยาลัยนี่ก็ culture shock รอบหนึ่งนะฮะผมจำได้ว่าตอนแรกนี่เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยแรกนี่คือแบบโอ้โหทำไมข้อสอบมันยากขนาดนี้เพราะว่าตอนมัธยมนี่มันง่ายใช่ไหมมัธยมเป็นส่วนใหญ่เป็นเกือบทั้งหมดเลยมั้งเป็น multiple choice นะเป็นเป็นข้อสอบแบบมีข้อเลือกกขคงใช่ไหมแต่พอเข้าไปมหาวิทยาลัยต้องเขียนบรรยายเรานี่งงมากเลยนะโอ้โหเกรดเกิดนี่เรียกว่าเละนะฮะ อ่ะแต่ว่าตอนนั้นมันก็พอสักพักเราก็ปรับตัวได้นะฮะพอจบออกมาเข้ามาทำงานก็ต้องปรับตัวอีกรอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็จะอยู่ใน format ใหม่นะเอาต้องบอกว่าถ้าเกิดโดยรวมๆมันก็จะดูแบบตึงๆแบบดูแบบเครียดหน่อยนะช่วงแรกๆก็รู้สึกว่าอืมทำไมมันคนมัน ถึงเครียดขนาดนี้แต่เขาเข้าใจนะครับเพราะว่าตอนเราอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยโดยเฉพาะปีสุดท้ายเนี่ยเราก็จะค่อนข้างจะชิลนะเราก็จะคะนงคะแนนก็มันก็ได้ประมาณนี้นะฮะมันก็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 พยายามกันเต็มที่แต่ว่ามันก็จะมีช่วงเวลาเที่ยวเล่นเฮฮากับเพื่อนฝูง แต่ว่าตอนไปมหาวิทยาลัยเนี่ยเพื่อนเพื่อนก็ก็แยกย้ายถูกไหมไปทำงานต่างคนก็ต่างไปคนละที่ อาจจะบางคนโชคดีนะฮะได้มาทำงานที่เดียวกับเพื่อน ที่จบมาคณะเดียวกันแต่ก็ก็ยากมากอ่ะส่วนใหญ่ก็คือก็กระจัดกระจายนะฮะมาเจอกันอาจจะเป็นตอนเย็นหรือไม่ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ นั่นนี่มันก็เลยทำให้เกิดการปรับตัวเยอะเยอะเหมือนกันในช่วงนั้นนะครับ ผมไปอ่านบทความหนึ่งนะฮะมาจาก Forbes ชื่อว่า eighteen tips for new graduates uh, to get ready for the job market นะครับนี้ก็ต้องบอกว่าผมเอาบทความนี้มาผสมผสมกับเรื่องที่เจอมาเองด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เอามาทั้งหมดในบทความนะครับ เอ่ออันที่หนึ่งนะฮะต้อง ต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยต้องการอะไรนะฮะ คือจริงๆไม่ต้องรู้เยอะก็ได้นะครับเพราะว่า เอาบอกตรงๆงานแรกก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะฮะแต่น้อยที่สุดเนี่ยเราต้องรู้ว่าอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึก happy ผมไม่ได้พูดถึงตำแหน่งงานนะฮะแต่ผมพูดถึงลักษณะของการทำงาน ยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าคุณชอบคุยกับคนอันนี้ผมชอบยกเป็นตัวอย่างนี้นะฮะงานเซลล์เนี่ยก็จะค่อนข้างเหมาะกับคุณนะฮะเพราะว่าการเป็นเซลล์ในโดยเฉพาะในยุคยุคก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ มันต้องเจอตัวคนจริงๆยุคนี้อาจจะมีการเซลล์ที่แบบ tele ได้เยอะขึ้นแต่ว่ายังไงมันก็ต้องใช้ทักษะในการเจรจาทักษะในการพูดคุยกับผู้คน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราชอบปฏิสัมพันธ์กับคนเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็น guideline อันหนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของความยืดหยุ่น นะฮะเรื่องของความยืดหยุ่น คือช่วงจบใหม่เนี่ยนะครับก็ผมคิดว่าความสำคัญมากเนี่ยคือเรื่องของประสบการณ์ นะฮะผมจะมักจะแนะนำเสมอว่าถ้าเป็นไปได้นะให้ไปทำงานที่มันแบบได้ประสบการณ์เยอะๆอาจจะเป็นงานที่อยู่ไกลๆหรือบางงานที่มันแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเสียใจเหมือนกันถ้ามองย้อนกลับไปจริงๆอยากจะกลับไปทำงานที่มัน แหวกแนวกว่านี้ เอ่อเหตุผลก็เพราะว่าตอนเรียนจบใหม่ๆครับเงินเนี่ยมันต่างกันไม่เยอะแต่ละที่คือมันมันต่างกันได้ไม่เยอะเพราะว่า นอกจากคุณแบบ เหรียญทองมาเลยนะฮะอันอันนั้นอาจจะโอเคคุณอาจจะได้เงินต่างเยอะไปทำงานพวกบริษัทที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้เงินเดือนคุณเยอะมากๆที่ชนิดที่เด็กจบใหม่ฟังก็ตกใจนะว่ามีเงินเดือนขนาดนี้จริงหรือเปล่านะครับมีนะฮะแต่ว่ามันน้อยมากเอาคนส่วนใหญ่แล้วกันนะฮะบุคคลทั่วไปเนี่ยเงินเดือนก็จะไม่เยอะไม่ต่างกันเยอะไม่ต่างกันเยอะนะฮะต่างกันหลักพันนะผมว่านะครับเราก็เลยคิดว่า จริงๆสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของประสบการณ์ที่ได้นะครับอันเนี้ย ประสบการณ์เนี่ยมันจะมาพร้อมกันอย่างนี้ด้วยนะเราเองจะต้องยืดหยุ่นด้วยแล้วก็คืออย่ามั่นใจตัวเองเกินไปแล้วก็อย่าอย่าเพิ่งตั้งกำแพงมากเกินไปนะครับลองเปิดใจแล้วก็ลองเข้าไป เรียนรู้นะฮะอันเนี้ยจะช่วยนะครับ พอเข้าไปถึงแล้วเนี่ยอยากได้ประสบการณ์เยอะเราเองก็ต้องปรับตัวเยอะด้วยบางทีเขาบอกว่าเอ๊ะ น้องอยากลองทำงานใหม่ๆไหมนะฮะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบไม่อะงานนี้ไม่ใช่หน้าที่ผมผมไม่ทำไอ้อย่างเงี้ย ประสบการณ์ใหม่ๆก็ก็จะได้ยากนะฮะ เรื่องที่สามคือเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับต้องต้องระวังคือเอาเอาอย่างนี้แล้วกันเรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ยผมคิดว่าผมพูดเท่านี้พอคือให้คิดเสมอว่าเวลาเราโพสอะไรในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีคน capture ไว้ตลอด นะครับหรือว่าเวลาเราเดินไปที่ไหนในที่สาธารณะเนี่ยมีคนถ่ายคลิปไว้ตลอดคิดแค่นี้พอแล้วก็คิดว่าโอเคสมมุติว่ามันออกไปสู่หูหรือสายตาคนอื่นเจ้านายเราเห็นเนี่ยเราโอเคไหมกับโพสที่เราโพสสิ่งที่เราทำในที่สาธารณะถ้าเราโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าเอ่อเราก็ไม่อยากจะไปกดเสรีภาพในการแสดงออกเช่นเดียวกันนะมันมีสองด้านในเรื่องนี้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ connection สร้างได้ตั้งแต่ยังเรียน นะฮะคืออันนี้เนี่ยใช้โอกาสในการฝึกงานโอกาสในการทำงานระหว่างเรียนพวกนี้เนี่ยนะครับรู้จักคนในวงการไว้สมมติเราอยากทำงานในวงการโฆษณานะครับการที่เรามี connection ในวงการโฆษณาเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยตอนที่เราเรียนจบมาแล้วหางานทำจริงๆหรือทำงานไปจริงๆแล้วเนี่ย connection ตอนเรียนบางทีได้ใช้นะครับจริงๆ connection ตอนเรียนเนี่ยจะบอกว่าได้ใช้มาจนอีกเป็นสิบ สิบปีเลยนะครับ ข้อที่ห้าเตรียมตัวให้พร้อมก่อนทำงานนะฮะอันนี้ทำการบ้านนิดหนึ่งว่าองค์กรที่เราจะไปทำงานเนี่ยนะครับเขาทำอะไรคู่แข่งเขาเป็นใครนะฮะเรารู้เรื่องเกี่ยวกับเขามากแค่ไหนนะฮะวัฒนธรรมองค์กรเขาเป็นยังไงนะครับวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยอย่างที่ผมพยายามพูดอยู่เสมอว่ามันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคือแต่ว่ามันจะมีวัฒนธรรมองค์กรอยู่ในองค์กรต่างๆดังนั้นเราต้องรู้ว่าเป็นยังไงแล้วเราจะได้ปรับตัวถูกนะครับ ข้อที่หกคือพยายามแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นนะฮะ คืออันนี้ความกระตือรือร้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญความกระตือรือร้นคืออยากเรียนรู้เพิ่มนะฮะอยากอยากแบบอยากได้โอกาสนะฮะเสนอตัวเองในการไปทำโปรเจกต์ต่างๆพวกนี้เนี่ยคุณจะได้สิ่งที่มีค่ามากๆยิ่งกว่าเงินเดือนอีกก็คือโอกาสในการทำงานนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านบทความอันนึงในเพจของพี่โจธนานะพี่โจเคยเขียนเรื่องนี้ไว้เลยว่าโดยเฉพาะในยามวิกฤตแบบนี้เนี่ยคนที่เสนอตัวเองไปทำงานพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นจากคนที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากกลายเป็นโดดเด่นขึ้นมามากๆได้โอกาสพวกนี้ มีก็คว้าไว้นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับสร้างสิ่งที่เป็นบวกนะฮะ คือเวลาเราพูดถึงคำว่าสร้างแบรนด์ไม่ใช่แค่สิ่งของอย่างเดียวนะครับคนเราก็เป็นแบรนด์เหมือนกันนะครับ เราเองก็เป็นแบรนด์ของเราเหมือนกันเราเราต้องการจะเป็นแบรนด์แบบไหนเราต้องการจะมีจรรยาบรรณในการทำงานที่ดีไหมนะฮะเราต้องการจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานดีไหมเวลาคนอื่นเขาพูดถึงเราเขาจะพูดถึงยังไงนะครับพวกนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ เด็กๆนะฮะสร้างและสะสมไว้เนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นเหมือนกับเรซูเม่ที่มองไม่เห็นของเรานะฮะแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสสำเร็จได้ในอนาคต ข้อที่แปดนะฮะอันนี้ ผมใส่ไว้นิดนึงแต่ว่าจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนทำอยู่แล้วก็คือมองให้ไกลกว่าสาขาที่เราจบมานะครับจริงๆต้องบอกว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเรามักจะพยายามทำอะไรที่เราจบมาก่อนซึ่งก็ก็ดีนะครับแต่ว่าพยายามเปิดตาไว้นิดหนึ่งว่าเอ๊ะมันมีอัพการ upskill หรือว่า reskill ในสาขาที่ไม่ใช่สาขาของเราไหมที่เราที่เราอาจจะสนใจนะครับตัวอย่างเช่นหลายคนเนี่ยอาจจะจบมาสมมติเรียนจบแบบผมจบวิศวะมานะครับ เอออาจจะสนใจภาพยนตร์อ่านะฮะสนใจภาพยนตร์เอ่อ motion พวกนี้นะฮะการทำแบบการทำแบบอ่าคอมพิวเตอร์กราฟิกอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็อาจจะยังดูไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่แต่ว่าเอ๊ะงานพวกนี้นี่มันน่าจะมีเยอะขึ้นในอนาคตนะแล้วก็สมมุติว่าเรามีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ก็อย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปแม้ว่าเราจะไม่ได้จบสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกมาเราจบวิศวะมา แต่คอมพิวเตอร์กราฟิกก็อาจจะมีประโยชน์กับเรามากๆในอนาคตก็ได้นะครับข้อที่เก้ามั่นใจได้แต่ต้องถ่อมตัวเป็นนะครับ คือหลายคนเนี่ยเวลาเข้ามาก็ก็ต้องบอกว่าไฟแรงนะฮะส่วนตัวก็เคยเจอนะครับก็ดีครับไฟแรงก็เป็นดีนะฮะคือจริงๆต้องบอกว่าหัวหน้าเราอะนะฮะหรือว่านายจ้างของเราเนี่ยเขาก็ชอบนะครับคนที่ไฟแรงคนที่มั่นใจนะฮะ แต่เขาไม่ชอบคนที่น้ำเต็มแก้วอันนี้อันนี้ผมอาจจะพูดแทนหัวหน้าหรือรุ่นพี่คนอื่นได้ประมาณหนึ่งก็คือเราไม่ชอบคนน้ำเต็มแก้วนะครับเราชอบคนที่มั่นใจ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสุภาพอ่อนน้อมไม่ได้หมายความว่าให้ยอมนะ แต่ว่าไม่ไม่ก้าวร้าวจนเกินไปนะครับ ข้อที่สิบก็คือเรียนรู้ข้อผิดพลาดให้ได้การเรียนรู้ข้อผิดพลาดที่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะคือเราทำผิดเนี่ยอาจจะไม่ยากแต่เรียนรู้ข้อผิดพลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องฝึกการเรียนรู้ข้อผิดพลาดก็คือการยอมรับว่าความผิดนั้นเป็นของเรานะนี่ก็เป็น skill ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ข้อที่สิบเอ็ด เรียนรู้เรื่อง culture ให้ดีทั้งการสื่อสารและเรื่องของเวลานะครับเรื่องของการสื่อสารนะครับยกตัวอย่างเช่น ที่นี่เนี่ยนะฮะการสื่อสารเขาการสื่อสารอย่างเป็นทางการผ่านอะไรการสื่อสารอย่างไม่เป็นทางการเป็นยังไงนะครับ pattern อะไรที่ทำแล้วได้เร็วที่สุดนะฮะบางทีบางที่อีเมลเร็วสุดนะฮะบางที่ต้องใช้โทรศัพท์เร็วสุดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเรื่องของเวลาก็เช่นเดียวกันนะฮะวัฒนธรรมการทำงานเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับบางคนเขาบางบริษัทเขาซีเรียสเรื่องเวลาเข้าออกมากนะฮะ ก็ต้องเราก็ถ้าเรามาอยู่ที่นี่แล้วเราก็คงจะต้องทำแบบนั้นด้วยนะฮะ บางบริษัทเขาไม่ซีเรียสเลยนะฮะชิวๆแต่ว่าเขาก็จะมีการวัดผลที่ไม่เหมือนที่อื่นเป็นต้นนะครับ การบริหารเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคนที่จบใหม่นะฮะเพราะว่าเราจะมีเรื่องอะไรต้องทำเยอะมากๆนะครับแล้วก็การบริหารเวลามันจะเป็นการบอกได้ด้วยว่าเราเนี่ยเคารพเวลาขององค์กรขนาดไหนนะครับ สรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสิบเอ็ดข้อนะฮะ รู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะฮะมีความยืดหยุ่นข้อที่สามคือโซเชียลมีเดียนะฮะต้องระวังเป็นเรื่องสำคัญนะครับข้อที่สี่ถ้าจะให้ดีสร้าง connection ก่อนเรียนจบ ข้อที่ห้าทำการบ้านเกี่ยวกับองค์กรและคู่แข่งให้พร้อมก่อนทำงานข้อที่หกพยายามแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นข้อที่เจ็ดสร้างสิ่งที่เป็นบวกทั้งผลงานและปฏิสัมพันธ์ของคนในองค์กรนะครับข้อที่แปดพยายามเรียนรู้ให้กว้างกว่าสาขาที่เราจบมา ข้อที่เก้ามั่นใจได้แต่ถ่อมตัวเป็น สิบเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเป็นและก็ข้อสิบเอ็ดสังเกตเรื่องของ culture ให้ดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon Podcast และเป็นกำลังใจให้น้องๆที่เพิ่งจบปีนี้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.